สวัสดีครับ วันนี้เปิ้ลรำไทยมาแล้ว วันนี้จะมาสอนเด็กๆเขียนคิ้วนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเขียนคิ้วกันอยู่ ก็มาดูกันนะครับ ว่าเด็กเขียนคิ้วกันยังไง บางคนก็เขียนสวยบางคนเขียนไม่สวย ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ เดี๋ยว เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เองนะครับ ในการเขียนคิ้วนะครับ แต่งหน้าทาปากปัดแก้มต่างๆ ก็จะบอกเทคนิคนะครับ 3 วันนี้ เนี่ยครับ ปามี่ ก็กำลังเขียนคิ้วนะครับ ก็สอนเทคนิคไปแล้วในการเขียนคิ้วนะครับ เขียนหัวคิ้วหางคิ้ว นะครับ นี่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ นี่ปามี่นะครับ เขียนคิ้วมาแล้วนะครับ อันนี้รอบที่2คิ้วสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่น้องพาวรอบ2เขียนคิ้วสวยนะครับ สวยแล้ว ก็เป็นโก่งเป็นคันสอนตรงนี้โก่งละมีหางคิ้วละนะครับ นี่คือมีหางคิ้วละตรงนี้ก็ไล่คิ้วมานะครับ ได้สวย นี่แตงโม นี่รอบ2นะครับคิ้ว ไม่ค่อยเท่ากันดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้กับข้างนี้นะครับคิ้วไม่ค่อยเท่ากัน แต่ถามว่าสวยไหมสวยละนะครับ